โจทย์ข้อ 5 นะครับจะเป็นเรื่องสภาพสมดุล โดยในข้อนี้เนี่ยจะเป็นสภาพสมดุลของ 2 สภาวะครับก็คือสภาวะที่วัตถุกำลังจะไถลกับวัตถุกำลังจะล้ม เขาต้องการให้คุณวิเคราะห์ทั้ง 2 สภาวะนี้เลยนะเพราะงั้นดูโจทย์กันครับ โจทย์บอกว่าเป็นแท่งปริซึมนะครับมีน้ำหนัก 5 นิวตันกำหนดน้ำหนักมาเลยนะก็คือ mg โดยบอกว่ามีหน้าตัดเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับยาวด้านละ L ใหญ่วางบนพื้นที่มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเท่ากับ 0.4 นะครับดูภาพด้านขวามือนิดนึงก่อนก็คือเรามีตัววัตถุตัวนี้ครับเป็นปริซึมนะซึ่งเขาบอกว่ามีหน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแต่ละด้านยาว L ใหญ่ทั้ง 3 ด้านเลยนะครับแล้วก็ตัวปริซึมตัวที่ว่านี้ก็มีน้ำหนัก 5 นิวตันใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเขียน free body กันแล้วก็เขาบอกว่าที่พื้นนะครับมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะครับ เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าพื้นมีความเสียดทานกำหนดให้ว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตมิว s เนี่ยเท่ากับ 0.4 แล้วก็มาอ่านโจทย์ต่อโจทย์บอกว่าถ้าออกแรง P ในแนวขนานนะครับในแนวขนานกับพื้นกระทำกับปริซึมตรงตำแหน่งที่แสดงในภาพครับเขาบอกว่าโดยที่ให้ค่อยๆเพิ่มแรงมากขึ้นเขาต้องการให้คุณคำนวณว่าจะสามารถทำให้ปริซึมพลิกได้หรือไม่ถ้าได้จะต้องใช้แรง P เป็นเท่าไหร่จากนั้นอ่านตัวเลือกกันนิดนึงก่อนนะครับตัวเลือกบอกว่าพลิกได้ครับในข้อ 1 ก็คือพลิกได้เมื่อใช้แรง P เท่ากับเท่านี้อ่านไว้ก่อน ส่วนข้อ 2 บอกว่าพลิกได้เหมือนกันแต่ว่าแรง P ไม่เท่ากันส่วนข้อ 3 บอกว่าไม่พลิกเพราะว่าวัตถุไถลไปแล้วนะครับเมื่อแรง P เท่ากับ 0.5 นิวตันส่วนข้อ 4 ก็บอกว่าไม่พลิกเหมือนกันเพราะว่าวัตถุจะไถลไปก่อนครับเมื่อแรง P เท่ากับ 2 นิวตันสรุปก็คือว่ามาดูในภาพด้านขวามือนะเราจะออกแรง P ที่ยอดด้านบนครับในแนวขนานกับพื้นโดยแรง P ที่ว่านี้เนี่ยจะค่อยๆเพิ่มแรงมากขึ้นเรื่อยๆเขาต้องการถามคุณว่าแรง P ที่ว่านี้เนี่ยจะทำให้วัตถุพลิกหรือทำให้วัตถุไถลยังไงบ้างด้วยแรงขนาดเท่าไหร่ตามนี้นะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้คุณตรวจสอบนะครับตามสภาวะแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็คือการวิเคราะห์สภาพสมดุลของวัตถุโดยให้คุณวิเคราะห์2สภาวะครับก็คือสภาวะที่ ตัววัตถุกำลังจะไถลกับวัตถุกำลังจะล้มแล้วเอามาเปรียบเทียบกันครับจะได้รู้ว่าแรง P ตัวเนี้ยมันที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยนะครับมันจะทำให้วัตถุไถลหรือว่าล้มตามนี้นะเพราะงั้นผมขอเลื่อน โจทย์ขึ้นไปเลยแล้วก็จะวาดภาพให้ดู เริ่มต้นเนี่ยสำหรับในกรณีของการวิเคราะห์สภาพสมดุลนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็แล้วแต่สิ่งสำคัญก็คือการเขียน free body ของวัตถุที่สภาวะนั้นๆเนี่ยให้ถูกต้องแล้วคุณจะวิเคราะห์สภาวะสมดุลได้ถูกต้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจุดสำคัญอยู่ที่การเขียน free body เริ่มต้นเนี่ยผมจะขอวิเคราะห์ไอตัวปริซึมเนี่ยนะครับที่สภาวะแรกก็คือจะดูสภาวะที่ปริซึมกำลังจะถลายก่อนละกันนะครับก็คือผมเขียนกำกับเอาไว้นะครับก็คือ ปริซึมเริ่มหรือใช้คำว่ากำลังถลายก็ได้นะครับใช้คำว่ากำลังจะถลาย ก็คือกำลังจะถลายยังไม่ถลายนะแต่ว่ากำลังจะถลายและซึ่งคำนี้ เวลาเราเขียน free body ก็ต้องมาแปลความหมายครับว่ากำลังจะถลายเนี่ยแปลความหมายว่ายังไงเริ่มต้นเนี่ยเราก็มีปริซึมอยู่เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแต่ละด้านก็มีความยาวเท่ากับ L ใหญ่ L ใหญ่ L ใหญ่แบบนี้แล้วก็วางอยู่บนพื้นผมก็จะเขียน free body ให้คุณดูตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยเราวางตัวปริซึมนะครับอย่างนี้วางไว้บนพื้นเฉยๆยังไม่ได้มีแรง P กระทำนะครับเราก็บอกว่าจะเขียน free body ของตัวปริซึมตัวเนี้ยก่อนก็บอกว่า free body เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแรงที่กระทำต่อตัวปริซึมก็จะประกอบด้วยแรงแรกครับแน่นอนว่าเขาบอกน้ำหนักมาเพราะงั้นแรงแรกก็คือน้ำหนักก็คือแรงโน้มถ่วงที่โลกกระทำต่อปริซึมในที่นี้กำหนดมาให้เลยครับว่าปริซึมมีน้ำหนัก 5 นิวตันและในกรณีนี้ถึงแม้จะไม่ได้อธิบายตัวปริซึมว่าเป็นยังไงนะครับแต่เราก็จะใช้สมมติฐานว่าเป็นวัสดุเนื้อเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะบอกว่าน้ำหนักของวัตถุก็จะทำที่ตรงจุดศูนย์กลางทางเรขาคณิตของตัวปริซึมซึ่งก็คืออยู่ที่ตัว กึ่งกลางตรงนี้นะครับจุดตรงกลางของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับเพราะงั้นผมก็ใส่แรงไปก่อนตัวนี้ก็คือ แรงก็คือน้ำหนักนะครับน้ำหนักตรงนี้ก็ 5 นิวตัน นะครับซึ่งก็คือกระทำที่ตำแหน่ง CG ของเราเนี่ยแหละ นะครับซึ่งก็คือจุดศูนย์กลางทางเรขาคณิตนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณจะต้องทราบนะครับว่าตรงตำแหน่ง 5 นิวตันเนี่ยกระทำลงมาถ้ามองลงมาตรงนี้เนี่ยศูนย์กลางทางเรขาคณิตก็คือ ตรงนี้ก็จะแบ่งครึ่งฐานเท่าๆกันนะครับตรงนี้ยาว L ใหญ่นะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คนละครึ่งก็คือ L ใหญ่ส่วน 2 ตามนี้นะครับอันนี้ก็คือแรงแรกจากนั้นมีแรงอะไรอีกก็บอกว่าแรงที่ 2 ตัวปริซึมเนี่ยวางอยู่บนพื้นราบนะครับเพราะงั้นก็ต้องมีแรงจากผิวสัมผัสแรงที่ผิวสัมผัสตรงนี้ก็มีได้ 2 แนวนะครับผมขอขยับตัว L ไปทางด้านซ้ายมือนิดหนึ่งนะครับก็บอกว่ามันจะมีได้แรงตรงผิวสัมผัสตรงนี้มีได้ 2 แนวนะครับแนวที่ 1 ก็คือแรงตั้งฉากครับแรงตั้งฉากก็อยู่ในแนวดิ่งนะครับเพราะว่าผิวสัมผัสอยู่ในแนวราบเมื่อมองที่ปริซึมนะครับตัวพื้นราบก็ต้องพยายามผลักปริซึมออกห่างจากผิวสัมผัสเพราะฉะนั้นแรงตั้งฉากก็จะเป็นแรงในแนวดิ่งนะครับชี้ออกจาก ชี้ขึ้นอย่างนี้นะครับพยายามผลักตัวปริซึมออกจากผิวสัมผัสตัวนี้ก็คือแรงตั้งฉาก Fn ครับ โอเคนะคือแรงตั้งฉาก Fn จากนั้น ตรงผิวสัมผัสตรงนี้เขากำหนดมาว่ามีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเท่ากับ 0.4 ก็แสดงว่ามัน มีแรงเสียดทานเกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าคุณดูจากระบบแรงตอนนี้นะครับเราวางไว้เฉยๆเนี่ยจะพบว่าไม่มีแรงอะไรที่พยายามที่จะขยับตัวปริซึมตัวนี้ในแนวราบเลยครับในเมื่อไม่มีความพยายามในการเลื่อนในแนวราบไปบนพื้นแนวราบตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่อยู่แนวราบเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องออกแรงต้านใดๆครับเพราะงั้นในสภาวะที่เราวางไว้เฉยๆตรงนี้ก็จะไม่มีแรงเสียดทานจากพื้นที่กระทำต่อปริซึมครับนี่ก็คือ อะไรอะผังวัตถุอิสระของปริซึมนะครับตอนที่วางไว้เฉยๆจากนั้นเราจะทำการใส่แรงครับนะเราก็บอกว่าเขาจะทำการใส่แรงโดยการออกแรง P ที่จุดนี้ครับเป็นแรงในแนวขนานกับพื้นราบแบบนี้ครับ นะผมใส่เป็นขนาด P อย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะพบว่าพอผมออกแรง P ตรงนี้ปุ๊บนะมีแรง P ตรงนี้ใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะมีความหมายว่าแรง P ตัวนี้ก็จะพยายามทำให้ตัวปริซึมนะครับมีการเลื่อนไปทางขวาบนพื้นราบเพราะงั้นตอนนี้พื้นราบตรงนี้ก็จะต้องออกแรงต้านการพยายามเลื่อนตรงนี้ครับแรงที่ว่านี้ก็คือแรงเสียดทานซึ่งเราจะพิจารณาในตอนที่ตัววัตถุเนี่ยยังไม่ถลายนะครับเพราะงั้นแรงเสียดทานที่พื้นตัวนี้นะครับกระทำต่อปริซึมก็จะเป็นแรงเสียดทานสถิตนะครับเพราะงั้นผมเขียนเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแรงเสียดทานสถิตนะครับ F เขียนเป็นอย่างนี้แล้วกันเอาง่ายๆแบบนี้ก่อนเป็นแรงเสียดทานสถิตนะครับก็คือแรงเสียดทานในสภาวะที่ตัวปริซึมเนี่ยยังไม่ถลายนะครับซึ่งเมื่อคุณมองจากแนวราบนะครับเนื่องจากว่าเราจะพิจารณาตอนที่ปริซึมยังไม่ถลายเพราะงั้นถ้าคุณมองจากแนวราบเนี่ยแรงลัพธ์ในแนวราบก็ต้องเป็นศูนย์เพราะปริซึมยังไม่มีการถลายแรงลัพธ์ในแนวราบต้องเป็นศูนย์คุณจะเห็นได้ว่าแนวราบเนี่ยมีแค่2แรงก็คือแรง P ไปทางขวากับแรงเสียดทานสถิตไปทางซ้ายครับ2แรงนี้จะรวมกันเป็นศูนย์ได้ขนาดของ2แรงนี้ต้องเท่ากันเพราะงั้นผมสามารถบอกได้ว่าแรงเสียดทานตัวนี้กับแรงตัวนี้จะต้องเท่ากันนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราสามารถระบุได้ก่อนจากการดูง่ายๆนะครับสิ่งนี้จากนั้นมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือว่าคุณจะพบว่า เมื่อเรามีแรง P ตรงนี้มากระทำเนี่ยนะครับ เมื่อร่วมกับตัวแรงเสียดทานตัวนี้คุณจะพบว่าแรง2แรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความพยายามในการหมุนตัวปริซึมเนี่ยในทิศแบบนี้นะครับคุณลองดึงแรงแบบนี้ กับแบบนี้บนปริซึมนะครับมันก็พยายามหมุนปริซึมแบบนี้ นะครับ ลองดูนะมันพยายามจะหมุนปริซึมแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าปริซึมจะไม่มีการหมุนก็คืออยู่ในสภาวะสมดุลเนี่ยมันก็ต้องมี torque นะครับอีก torque หนึ่งครับในทิศตรงกันข้ามกับทิศนี้ก็คือต้องเป็น torque แบบนี้นะครับต้องเป็น torque ในทิศอย่างนี้นะครับตรงกันข้ามกับทิศนี้เพื่อจะให้ torque รวมกันเป็นศูนย์แล้วก็ตัวปริซึมก็จะได้อยู่ในสภาวะสมดุลซึ่ง torque ตรงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงก็คือเกิดขึ้นจากการเลื่อนของตัวแรงตั้งฉากตัวนี้ครับในสภาวะที่เรายังไม่มีแรง P ตัวนี้แรงตั้งฉากตัวนี้จะมีแนวแรงตรงกันกับตัวน้ำหนัก5นิวตันครับแต่พอมีแรง P ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตัวแรงตั้งฉากตัวนี้นะครับจะขยับมาทางขวา เข้าใกล้มุมตรงนี้ซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่วัตถุมีแนวโน้มจะล้มรอบจุดนี้นะครับตัวแรงตั้งฉากตัวนี้จะขยับมาทางขวามือนะครับก็จะขยับมาทางขวามือซึ่งตอนนี้เราไม่ได้พิจารณาสภาวะที่ตัว ปริซึมกำลังจะล้มนะครับเพราะงั้นผมก็จะกำหนดให้ตัวแรงตั้งฉากของเราเนี่ยขยับมาทางขวามือก็คืออยู่ตรงนี้พูดง่ายๆก็คือว่า คุณลองนึกภาพก็อาจจะมีแรงนี้กระทำนะครับผิวสัมผัสตรงนี้เคยสัมผัสสม่ำเสมอทั่วกันตลอดผิวนะครับแต่พอมีแรงนี้มากระทำปุ๊บนะครับผิวบริเวณทางด้านนี้ก็จะมีการสัมผัสกันมากกว่าแน่นกว่าบริเวณทางด้านนี้นะครับงั้นพอเราจะเขียนแรงตั้งฉากแทนด้วยแรงจากผิวสัมผัสตรงนี้ทั้งหมดก็จะเป็นแรงที่แนวขยับออกมาจากแนวตรงกลางตรงนี้นะครับตามนี้เพราะฉะนั้นในสภาวะที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้นะครับตัวแรงตั้งฉากของเราก็จะขยับนะครับจากแนวที่อยู่ตรงกันตรงนี้มาทางด้านนี้นะครับโอเคก็คืออย่างนี้ นะครับนี่ก็คือผังวัตถุอิสระที่ผมเขียนเอาไว้ในหนังสือนะครับได้อธิบายให้ฟังก็คือแบบนี้อธิบายให้คุณฟังชัดๆก็คือแบบนี้นะเพราะว่าในหนังสือไม่ได้อธิบายตัวการเขียน free body ตรงนี้ให้เห็น 1 2 3 4 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อชัดเจนนะตรงนี้ในหนังสือก็ได้เขียนเอาไว้ว่าเป็นแรงที่ใช้ในการดึงให้วัตถุไถลนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนกำกับเอาไว้ด้วยคำว่าไถลอย่างนี้นะครับ โอเค นี่ก็คือผังวัตถุอิสระในขณะที่เราพิจารณาว่าวัตถุเนี่ยมีแนวโน้มจะไถลคราวนี้เราลองดูครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีก เราจะพบว่าแรงตัวเนี้ยนะครับก็คือแรงที่ใช้ในการดึง โดยมีจุดประสงค์เพื่อต้องการดูว่าวัตถุจะไถลไหมเนี่ยนะครับพอเราเพิ่มแรงสมมติเฉยๆนะถ้าเราเพิ่มเราใส่แรงตัวนี้ตอนแรกไม่มีนะเราใส่ไปนี้1นิวตันนี่สมมุติเฉยๆนะครับถ้าเกิดมันไม่เคลื่อนที่ตัวนี้ก็ต้อง1นิวตันใช่ไหมครับแรงเสียดทานก็ต้อง1นิวตันแรงเสียดทานสถิตนะถ้าผมเพิ่มตรงนี้เป็น2นิวตันแรงเสียดทานสถิตก็ต้องเป็น2นิวตันจริงไหมครับเพราะงั้นแรงเสียดทานสถิตตรงนี้จะต้องเพิ่มตามตัวนี้ครับเพื่อไม่ให้วัตถุมันไถลแต่ว่าแรงเสียดทานสถิตตัวนี้ไม่สามารถจะเพิ่มขึ้นได้ไม่จำกัดครับมันมีค่าจำกัดค่าหนึ่งค่าจำกัดที่ว่านั้นก็คือเป็นแรงเสียดทานสถิตมากที่สุดก็คือ Fs ครับซึ่งมันจะเท่ากับการใช้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตมิว S แล้วก็คูณกับแรงตั้งฉากที่ผิวเดียวกันก็คือตัวนี้เห็นไหมก็คือตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือตัวนี้นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราเพิ่มแรงตรงนี้แรง P ตัวนี้นะครับให้มากขึ้นจนกระทั่งแรงเสียดทานตัวนี้เพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึงค่าขีดจำกัดของมันก็คือแรงเสียดทานสถิตตัวนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะมีความหมายว่าถ้าเราเพิ่มแรงนี้ไปอีกนิดเดียวแรงเสียดทานสถิตเพิ่มตามไม่ได้แล้วครับเพราะงั้นมันก็จะมีแรงลัพธ์ในแนวราบครับเพราะฉะนั้นพอมีแรงลัพธ์ในแนวราบปุ๊บวัตถุก็จะเริ่มไถลก็คือเคลื่อนที่ไปทางขวามือ นั่นหมายความว่าคำว่าวัตถุกำลังจะไถลจึงมีความหมายว่าเราจะออกแรงตรงนี้จนกระทั่งแรงเสียดทานสถิตที่พื้นมีค่ามากที่สุดก็คือแรงเสียดทานสถิตมากที่สุด Fs ซึ่งจะเท่ากับ mu s แล้วก็คูณกับ Fn ที่ผิวเดียวกันนะครับนี่ก็คือที่มาของผังวัตถุอิสระที่ครบถ้วนนะครับในภาพกอไก่โอเค คราวนี้ก็เราเขียนผังวัตถุอิสระเสร็จแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วคราวนี้ก็วิเคราะห์สภาวะสมดุลเป้าหมายของเราคือต้องการแรงตัวนี้ครับซึ่งทำให้วัตถุกำลังจะไถลก็ระบุด้วยแรงเสียดทานสถิตมากที่สุดตรงนี้นะครับเราจะพบว่าเราก็จะใช้สมการสมดุลของแรงง่ายๆครับเพราะเราต้องการแรงตัวนี้นะเราก็จะใช้สมการสมดุลผมก็กำหนดแกนแบบนี้ก็ได้อันนี้แกน x อันนี้แกน y นะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้สมการสมดุลของแรงตามแนวราบก็คือแนวแกน x แบบนี้ก็ได้นะครับก็เขียนทางขวามือนะก็คือซิกมา fx จะต้องเป็น0แบบนี้ครับซิกมา fx เป็น0ตัวนี้ก็หมายถึงว่าให้รวมแรงตามแนวแกน x และต้องได้เท่ากับ0เพื่อให้วัตถุอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับผมก็บอกว่ามาดูแรงตามแนวแกน x นะมี2แรงแรงแรกก็คือแรงตัวนี้ ขนาดเท่ากับ p ตัวห้อยไถลทิศชี้ทางขวาเป็นทิศบวกแรงที่2นะครับเป็นแรงเสียดทานสถิตขนาดเท่ากับมิว s คูณกับ Fn นะครับชี้ทางซ้ายมือติดลบ2แรงนี้รวมกันต้องเป็น0ครับผมมาเขียนด้านขวามือนะแรงที่1แรงขนาด p ไถลที่เราต้องการทราบครับทิศบวกซิกมาหมายถึงมีกี่แรงให้เอามาบวกกันแรงที่2เป็นแรงเสียดทานสถิตมากที่สุดขนาดเท่ากับมิว s คูณกับ Fn ทิศชี้ทางซ้ายมือติดลบ2แรงนี้รวมกันต้องเป็น0ครับเพื่อจะบอกว่าวัตถุยังคงไม่ไถลแต่กำลังจะไถลแล้วจากการที่ตรงนี้เป็นค่าแรงเสียดทานสถิตมากที่สุดนะครับจากนั้นก็เราต้องการทราบตัวนี้นะครับเราก็จะย้ายตัวนี้ไปทางขวามือแล้วก็ดูว่าขาดเหลืออะไรก็จะค่อยๆไปหาต่อนะครับเพราะงั้นผมก็จะได้ว่าแรงที่ทำให้วัตถุไถลเนี่ยมันก็จะเท่ากับย้ายทางนี้ลบไปเป็นบวกนะก็จะได้เป็นมิว s คูณกับ Fn ครับปรากฏว่าตัวมิว s เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้นะก็คือเท่ากับ 0.4 นะครับผมไม่ได้เขียนเอาไว้ก็ ขอมาเขียนเติมแล้วกันนะว่ามิว s เท่ากับ 0.4 เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปทางขวามือก่อน 0.4 ปรากฏว่าปัญหาคือยังไม่รู้ Fn ครับก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก Fn ก็เบสิกครับก็มาหา Fn ดูซิว่าหาได้ไหมปรากฏว่า Fn เป็นแรงในแนวดิ่งเราก็สามารถจะดูจากสมดุลของแรงในแนวดิ่งได้ครับดูง่ายๆเลยก็ได้ในแนวดิ่งของเรามี2แรงนะครับก็คือแรงแรกก็คือแรงตัว5นิวตันเป็นน้ำหนักทิศชี้ลงอีกแรงหนึ่งก็คือ Fn ทิศชี้ขึ้น2แรงนี้ต้องรวมกันเป็น0ครับเพื่อให้แรงลัพธ์ในแนวดิ่งเท่ากับ0เรามี2แรงที่ตรงกันข้ามรวมกันเป็น0ได้ขนาดต้องเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้5นิวตันตรงนี้ก็ต้อง5นิวตันด้วยแค่นี้เองนะครับพิจารณาง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นพอผมได้ Fn ปุ๊บผมก็ไปแทนทางขวามือนะครับเอาง่ายๆแบบนี้มาแทนทางขวามือเลยก็คือคูณด้วย5 นิวตันตามนี้นะครับก็จะเอา5คูณกับ 0.4 ก็ออกมาได้เท่ากับ2 นิวตันนี่ก็คือแรงที่จะทำให้ตัวปริซึมของเราถลายครับ จะเห็นได้ว่าจุดสำคัญก็คือการเขียน free body ตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับตามสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นตอนนั้นนะครับโอเคคราวนี้ก็จะไปกรณีต่อไปครับเราจะดูอีกกรณีหนึ่งก็คือออกแรง P ตรงเนี้ยแล้วจะดูสภาวะที่วัตถุมันกำลังจะล้มนะครับแล้วก็จะมาเปรียบเทียบกันแล้วคุณจะเห็นได้ว่าเอ๊ะวัตถุมันจะล้มหรือมันจะถลายผมขอเขียนด้านล่างตัวนี้เลยล่ะนะครับก็คือเราจะพิจารณาตอนที่วัตถุกำลังจะล้มนะครับ แบบนี้ผมก็จะเขียนเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า free body ก็มีความคล้ายคลึงกัน โอเคอันนี้ก็คือเป็นปริซึมวางอยู่บนพื้นนะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเขียน free body ของปริซึมนะครับเราก็จะมีแรงแรกก็คือน้ำหนักนะก็เป็นน้ำหนัก 5 นิวตันเหมือนเดิมก็คือกระทำที่จุด CG ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางทางเรขาคณิตของตัวรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วจากนั้นเนี่ยตอนเริ่มต้นเราก็จะมีแรงตั้งฉาก Fn ตอนที่วางไว้เฉยๆนะครับอยู่ในแนวตรงกันกับตัว แรงน้ำหนัก 5 นิวตันนะครับจากนั้นเมื่อเราออกแรง P ในแนวขนานกับพื้นเอียงนะครับ ในทิศชี้อย่างนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็มีความพยายามในการเลื่อนปริซึมไปทางด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงผิวสัมผัสตรงนี้ก็จะต้องมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นแรงเสียดทานที่ว่านี้ผมก็เขียนเป็นกรณีทั่วๆไป อย่างนี้นะครับเป็นกรณีทั่วๆไปก็จะมีแรงเสียดทานอย่างนี้คราวนี้ สิ่งที่ตามต่อมาก็คือพอผมมีออกการกระทำด้วยแรงนี้ปุ๊บนะครับตัวแนวแรงตั้งฉากตัวนี้ก็จะไม่ได้อยู่ในแนวตรงกันกับตัวน้ำหนัก 5 นิวตันอีกต่อไปมันก็จะขยับมาทางขวาเหมือนที่เมื่อกี้นี้เราพูดเอาไว้นะครับมันก็จะขยับมาทางขวาอย่างนี้ทีนี้ถ้าเกิดเราออกแรง P มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งวัตถุตัวเนี้ยนะครับปริซึมกำลังจะล้มก็จะหมายความว่ามันจะต้องกำลังจะล้มรอบจุดที่มุมล่างทางขวามือตัวนี้ครับนะมุมตัวนี้ซึ่งผมให้เป็นจุด A ใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นนะไอตัวแรงตั้งฉาก Fn ก็จะขยับขยับขยับจนในที่สุดก็จะมาอยู่ตรงจุดนี้ซึ่งจะเป็นจุดสัมผัสจุดสุดท้ายแล้วครับเพราะฉะนั้นตอนที่วัตถุกำลังจะล้มเนี่ยนะครับตัวแรงตั้งฉากตัวนี้นะครับก็จะขยับมาอยู่ที่มุมตัวนี้นะนี่ก็คือสภาวะที่ แสดงถึงการใช้แรง P แล้วก็ทำให้วัตถุกำลังจะ ล้มนะครับตามนี้นะครับกำลังจะล้มก็คือกำลังจะพลิกอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นการระบุว่าตรงนี้ก็คือแรง P ที่ทำให้วัตถุกำลังจะพลิกนะครับกำลังจะพลิกโอเคก็เห็นได้ว่าผังวัตถุอิสระของเราก็จะเป็นแบบนี้นะแบบนี้หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการทราบว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะครับเราก็จะวิเคราะห์จากสภาวะสมดุลของมันซึ่ง เราก็ต้องดูจากระบบแรงครับเราจะพบว่าสิ่งที่ต้องการก็คือตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตัวแรงเสียดทานตัวนี้เรายังไม่ทราบว่าเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ใช่เงื่อนไขของเราเหมือนกับกรณีที่กำลังจะถลายส่วนตัวแรงตั้งฉากตัวนี้เราก็ดูได้นะว่าคือ5นิวตันแต่สมมติว่าเราขี้เกียจหาก็เป็นว่าเรายังไม่รู้แล้วกันเพราะงั้นเราจะมี2แรงที่เราไม่รู้ค่านะครับแล้วเราต้องการทราบแรงนี้วิธีที่ง่ายก็คือใช้สมการสมดุลของ torque ครับโดยต้องเป็น torque ที่จุด A ครับเพื่ออะไรเพื่อให้2แรงนี้มีแนวแรงผ่านจุดหมุน torque จาก2แรงนี้ก็จะเป็น0ไม่ต้องไปนั่งหามันครับว่าแรงมันมีขนาดเท่าไหร่ยังไง torque ก็เป็น0หลังจากนั้นก็จะเหลือ torque จาก2แรงก็คือแรงนี้กับแรงนี้เท่านั้นเองโอเคนะครับตามนี้เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าผมก็จะใช้สมการสมดุลของ torque มาเขียนทางด้านขวามือนะเราจะใช้สมการสมดุลของ torque นะครับเท่ากับ0นะครับก็คือผลรวมของ torque ทั้งหมดนะครับเป็นรอบจุด A ใหญ่นะครับต้องเท่ากับ0ตามนี้จากนั้นก็มาดูกันเลยครับว่าเรามี torque จากแรงไหนบ้าง ตรงนี้นะครับ ส่วนที่ยุ่งยากตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวเลขาคณิตเท่านั้นนะครับเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทราบในเป็นความรู้พื้นฐานจากเลขาคณิตเริ่มต้นหาตัวนี้ก่อนแล้วกัน torque จากแรงนี้นะครับ torque จากแรงนี้เนี่ยจะเท่ามีขนาดนะเท่ากับการเอาขนาดของ P ผักP พลิกเนี่ยนะครับพลิกตัวเนี้ยแล้วก็คูณกับระยะจากแนวแรงถึงจุดหมุนนะแนวแรงถึงจุดหมุนก็คือเท่ากับเท่าไหร่ผมขอขยับตัว A ออกไปขยับออกไปนิดนึงนะครับระยะจากแนวแรงถึงจุดหมุนก็คือระยะตรงนี้นะครับสำหรับกรณีของแรง P นะครับก็คือระยะสีเขียวตรงนี้นะครับซึ่งคุณจะพบว่าระยะสีเขียวตรงนี้ โจทย์ไม่ได้กำหนดมาโดยตรงเราจะต้องหาเองโดยโจทย์บอกว่าตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแต่ละด้านก็ยาวเท่ากับ L L แล้วก็L แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาตรงนี้ครับว่าเป็นเท่าไหร่จะหาได้ยังไงล่ะคุณต้องทราบสมบัติของตัวรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านเท่านี่หมายถึงทั้ง3ด้านนี่ยาวเท่ากันนอกจากนั้นแล้วมุม3มุมนะครับของรูปสามเหลี่ยมก็ยังเท่ากันด้วยมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม180นะครับ3มุมนี้เท่ากันแต่ละมุมก็ต้องเท่ากับการเอา180หาร3นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละมุมก็คือ60โอ้ผมเขียนเล็กนิดนึงนะครับ แต่ละมุมก็คือ60องศาเท่ากันครับจากนั้นคุณต้องการทราบตรงนี้ใช่ไหมเราก็บอกว่าไม่ยากครับตรงนี้คุณก็มองอันนี้นะครับ มองรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่เป็นรูปสีฟ้าตามผมแล้วกันนะครับตามนี้สีฟ้าที่เป็นเส้นปะตามนี้นะครับ นะสีฟ้าที่เป็นเส้นปะนะตามนี้นะครับ คุณจะพบว่าถ้ามองรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่เป็นเส้นปะตามนี้นะครับ สีฟ้านะครับ ตรงนี้ยาว L นะครับ ตรงนี้มุม 60 นะครับ คุณจะพบว่าสีเขียวตรงนี้ก็เท่ากับด้านนี้ ด้านที่อยู่ในแนวดิ่งตรงนี้นะครับ แล้วคุณจะพบว่าด้านนี้ก็เหมือนกับการแยกเวกเตอร์แหละ ด้านนี้มันเป็นด้านที่ไม่ได้อยู่ชิดกับมุม 60 นะครับ เพราะว่าคุณแยกเวกเตอร์ตัวนี้ มันจะมีเวกเตอร์ตัวนี้นะครับ กับเวกเตอร์ตัวนี้ อย่างเงี้ยนะ เหมือนตอนแยกเวกเตอร์ ตัวนี้ชิดกับมุม 60 ส่วนตัวนี้ก็คือทางด้านนี้ไม่ได้ชิดกับมุม 60 ก็ใช้ค่าไซน์เพราะฉะนั้นตรงนี้ L นะครับ ถ้าต้องการด้านตรงนี้ หรือก็คือด้านตรงนี้ มันก็คือ L ไซน์นะครับ ตามนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ L แล้วก็ไซน์เท่าไหร่ก็ไซน์60 องศา อย่างนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็จะเห็นได้ว่าเราจะได้ขนาดของ torque แล้วครับ ก็เท่ากับการเอาตัวนี้นะครับ คูณกับระยะจากแนวแรงถึงจุดหมุน แล้วทิศล่ะ ทิศก็คือพยายามหมุนตัวปริซึมนะครับ รอบนี้ครับนะดูผลของแรงนี้นะ ออกแรงดึงนี้ปุ๊บก็พยายามหมุนอย่างนี้ คุณก็ต้องกำหนดทิศบวกก่อนครับ เพราะงั้นผมกำหนดให้ทิศแบบนี้เป็นทิศบวกแล้วกัน torque จากแรงนี้ก็จะอยู่ในทิศบวกนะครับ ผมมาเขียนด้านขวามือนะ แรงแรกก็คือแรงนี้ครับ P พลิกครับทำให้เกิด torque เท่ากับขนาดก็คือเอาตัวนี้คูณกับระยะจากแนวแรงถึงจุดหมุนก็คือ L sin 60 และ torque มีทิศบวกนะครับ torque ตรงนี้หมายถึงว่ามีกี่ torque ให้เอามารวมกัน ผมก็รวมกันครับ เพราะว่ามีอยู่ 2 แรงที่ทำให้เกิด torque มาดูรูปทางซ้ายมือกันต่อครับ torque จากแรงที่ 2 ก็คือ torque จากแรง 5 นิวตันตัวนี้นะ เขียน 5 นิวตันชัดๆหน่อยนะครับ ก็คือ torque จากแรง 5 นิวตัน ขนาดของ torque ก็ได้เท่ากับการเอาขนาดของแรงคือ 5 นิวตันคูณระยะจากแนวแรงถึงจุดหมุน ระยะจากแนวแรงถึงจุดหมุนคือตรงไหนก็บอกว่าตรงนี้คือแนวแรงนะครับ ระยะจากแนวแรงถึงจุดหมุนก็คือสีเขียวตรงที่ผมเพิ่งเขียนตัวนี้นะครับ ซึ่งคุณจะพบว่ามันก็คือด้านนี้ ด้านนี้ซึ่งถ้าคุณดูรูปสามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้ ด้านนี้ก็คือด้านที่ชิดกับมุม 60 องศา เพราะงั้นใช้ค่า cos นะครับ ตรงนี้ L ตรงนี้ก็ต้องเป็น L cos 60 นะครับ ตามนี้ผมใส่ลงไปนะ L cos 60 เพราะฉะนั้น torque จากแรง 5 นิวตันมีขนาดเท่ากับการเอา 5 คูณกับ L cos 60 แล้วทิศล่ะ ก็ดูผลของแรงนี้รอบจุด A นะครับ แรงนี้ก็พยายามจะหมุนปริซึมแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นทิศลบนะ เพราะงั้นผมมาใส่ด้านขวามือนะครับ torque จากแรงที่ 2 มีขนาดเท่ากับการเอา 5 นิวตันคูณกับค่า L cos 60 นะครับ เป็นระยะจากแนวแรงถึงจุดหมุน และ torque มีทิศลบครับ 2 torque นี้รวมกันต้องเป็น 0 ครับนะ และจะเป็น torque ในและจะเป็นสภาวะตอนที่วัตถุกำลังจะพลิก หรือก็คือกำลังจะล้มรอบจุด A ใหญ่ จากนั้นก็ทำการคำนวณตัวนี้ครับ นี่คือเป้าหมายของเรา ผมก็บอกว่าตรงนี้นะครับ บวกด้วยลบ ผมก็ย้ายไปทางขวามือนะ เป็นบวกนะ อันนี้บวกด้วยลบก็คือลบนะครับ ย้ายไปทางขวามือก็เป็นบวก และตรงนี้มี L sin 60 คูณอยู่ ผมก็ย้ายไปหารนะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ด้านซ้ายมือก็จะเหลือ P พลิกที่เราต้องการหานะครับ ก็จะเท่ากับด้านขวาก็มี 5 แล้วก็ L นะครับ cos 60 แล้วก็มีตัวนี้ย้ายไปหารนะครับ ก็มีตัว L ใหญ่นะครับ แล้วก็ sin 60 จากนั้นตัว L กับตัว L ก็รวมกันเป็น 1 นะครับ แล้วก็จะมี cos 60 หารด้วย sin 60 คุณก็แทนค่าเอาแทนแบบไหนก็ได้นะครับ cos 60 ก็1ส่วน2อย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วน sin 60 ก็รูท3ส่วน2นะครับ แบบนี้ จากนั้นก็คำนวณครับ ส่วน 2 ก็หายไป ก็จะเป็น 5 ส่วนรูท3นะครับ 5 ส่วนรูท3ได้ออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าคุณยังมองไม่เห็นว่า5ส่วนรูท3เนี่ยมันกี่นิวตันนะเราก็ลองแทนรูท3ไปดูก็ได้นะครับ 1.7 แล้วก็เอา5เนี่ยตั้งแล้วก็หารด้วย 1.7 โดยประมาณนะ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ 2.9 นิวตันครับ เราหา 2 แรงใน 2 สภาวะตรงนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อต้องการจะดูว่า เอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย ถ้าเราออกแรง P ค่อยๆเพิ่มแรง P ไปเรื่อยๆเนี่ย วัตถุมันควรจะถลายหรือควรจะพลิกก่อนครับนะ คุณดูตามที่ผมจะอธิบายนี้นะ ตอนนี้เราได้ผลการคำนวณมาแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดวัตถุจะถลายเนี่ยแรงที่ใช้ก็คือ 2 นิวตัน ถ้าวัตถุจะพลิกแรงที่ใช้ก็คือ 2.9 นิวตัน ซึ่งจริงๆก็คือ5รูท3นิวตันนะครับ เรามาดูภาพด้านบนก่อนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ เราบอกว่ากระบวนการในการที่จะออกแรง P ของเราก็คือเริ่มต้นเนี่ยไม่มีแรง P นะ จากนั้นเราจะออกแรง P ครับ โดยค่อยๆเพิ่มแรง P มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดนะ เพราะฉะนั้นผมเพิ่มแรง P สมมุติว่าเพิ่มจากตอนแรกไม่มีก็เพิ่มเป็น 0.1 นิวตันเนี่ย ตรงเนี้ยนะ ก็ปรากฏว่ามันจะไม่ถลายครับ เพราะจะถลายก็คือ 2 นิวตัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมเริ่มจาก 0.1 ก็ไม่ถลายอ่ะ ผมเพิ่มเป็น 0.2 0.3 0.4 ก็ยังไม่ถลาย เพิ่มเป็น 1 ก็ยังไม่ถลาย 1 นิวตันนะ 1.5 ก็ยังไม่ถลายครับ ปรากฏว่าผมเพิ่มจนกระทั่ง 2 นิวตัน ปรากฏว่าพอ 2 นิวตันเป็นไงครับ กำลังจะถลายแล้วนะครับ งั้นพอผมออกแรงมากกว่า 2 นิวตันปุ๊บ มันเป็นยังไงเอ่ย มันก็ถลายทันทีเลยครับนะ ถลายทันที ทีนี้พอผมออกแรงมากกว่า 2 นิวตัน เช่น 2.1 นิวตันเนี่ย มันถลาย คำถามก็คือมันพลิกหรือยัง ปรากฏว่าถ้าเราจะดูส่วนของการพลิก มันต้องใช้แรง 2.9 นิวตันครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมออกแรง 2.1 นิวตัน ซึ่งทำให้วัตถุมันถลายแล้วเนี่ย ปรากฏว่าวัตถุมันจะยังไม่พลิกครับนะ คุณก็น่าจะเห็นนะว่าถ้าเราออกแรงแล้วจะเป็นยังไง สรุปก็คือว่าพอผมออกแรง P ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ค่อยๆออกแรงจากน้อยๆ จนกระทั่งถึง 2 นิวตันตรงนี้ปุ๊บ วัตถุกำลังจะถลายแล้วครับ พอเกิน 2 นิวตันไปนิดหน่อย วัตถุก็ถลายทันทีนะครับ แล้วก็มันก็จะมีความหมายว่าวัตถุจะถลายไปแล้ว โดยที่วัตถุยังไม่ได้พลิก เพราะว่าจะพลิกได้จะต้องออกแรงอย่างน้อยนะ 2.9 นิวตันครับ มันถึงจะเริ่มพลิก สรุปก็คือว่านะจากการวิเคราะห์ของเรานะครับ ปริซึมในที่นี้ของเราเนี่ยเมื่อเราออกแรงค่อยๆออกแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยปริซึมจะไม่พลิกนะครับเพราะว่าปริซึมเนี่ยจะเริ่มไถลไปแล้วเมื่อแรงมีค่าเท่ากับ2นิวตันนะครับมาดูตัวเลือกกันนิดนึงครับ ก็ตัวเลือกก็จะพบว่าตรงกันกับข้อนี้เลยครับก็คือข้อ4นะครับก็คำตอบก็คือข้อ4ของเราเพราะว่าบอกว่าวัตถุไม่พลิกครับเพราะว่าวัตถุเริ่มไถลไปแล้วเมื่อแรง P เท่ากับ2นิวตัน นะครับก็คือเริ่มไถลแล้วหลังจากเราออกเกิน2นิวตันไปนิดเดียวก็เริ่มไถลทันทีเลยสรุปก็คือตอบข้อ4นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าโจทย์ข้อลักษณะแบบนี้ไม่ได้ยุ่งยากนะแต่ว่าเขาเพิ่มงานให้คุณนะครับก็คือให้คุณวิเคราะห์2สภาวะเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องเร่งมือในการวิเคราะห์แต่ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์สภาวะไหนจุดสำคัญก็คือคุณจะต้องเขียน free body ของวัตถุนั้นๆให้สอดคล้องกับสภาวะนั้นๆนะครับนี่คือจุดสำคัญนะเมื่อคุณเขียน free body ถูกต้องการวิเคราะห์ก็จะถูกต้องนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปที่ข้อ6กันครับ